บทบาทใหม่ของเทพจั๊มครับเขาจะเป็นพิธีกร vlog นี้ทั้ง vlog เลย
จริงๆคือข้างหน้าเขาเป็นสนามกอล์ฟเนาะใหญ่โต
ครับ
เฮ้ย
อ้าวนี่มัน
บังเอิญมากเลย
ชื่อค็อกเทลเนี่ยเป็นชื่อน้องหมาของ
พี่รักกับพี่เมย์
นะครับ
ใช่
ก็จะมีทับทิมและหนาชบา
กลิ่นเปรี้ยวมาก
มันลึกแรง
อกเป็ดรมควันผัดเมนูมะม่วงหิมพานต์จ้าสามชิ้นในคำเดียวไม่ได้อยากทำอะไรแบบนี้แต่ว่าเพื่อพี่รัฐก็เลยต้องทำนะ
line up ผู้เล่นด้านในแม่งน่ากลัวมาก ไอ้เหี้ยน่ากลัวหมดคุณเอาคนแบบนี้มารวมกันได้ยังไงเนี่ย
วงดิพาคิสตันครับผม โอ้หน้าตาไอ้การหน้าตาคุ้นๆว่ะ
และนี่คือเกมของเรา
อ่าฮ่าฮ่า
เพื่อนพี่ friendly นะครับไม่ใช่แค่นั้นมอบความ friendly ให้ทุกคนด้วย
โอ้ย
วันนี้นะฮะเป็นวันที่ ผมแต่งงานอันนี้เป็นครั้งที่สามแล้วได้แต่งงานสามครั้ง <laughs> แล้วครั้งแรกนี่คือที่เมืองเลยครั้งที่สองที่จังหวัดขอนแก่นและนี่ครั้งที่สามเป็นแนวปาร์ตี้แบบสุดเหวี่ยงนะครับขอบคุณทุกคนที่อวยพรให้พวกเรานะครับใน อินสตาแกรมนี่แตกมากขอบคุณมากครับแล้วก็ยังตื่นเต้นอยู่เพราะว่านี่เหมือนจะเป็นงานแบบใหญ่ที่สุดจริงจังที่สุดนะครับเพราะว่าเราจริงจังเรื่องปาร์ตี้นะ <laughs> โอเคเดี๋ยวจะต้องไปเตรียมตัวต่อแต่คราวนี้ vlog เนี้ยก็มีความพิเศษก็คือว่ามีการไปสัมภาษณ์แขกต่างๆอะไรนะหรือว่าดูบรรยากาศงานเนาะแต่ตัวเราเองเนี่ยก็ไปเป็นแบบพิธีกรไม่ได้เพราะเราต้องไปเป็นเจ้าบ่าวไงส่วนพี่ดิมเนี่ยก็เป็นพิธีกรที่ขอนแก่นไปแล้วส่วนพี่ตงกับพี่เอี่ยวเนี่ยเป็นพิธีกร ที่นี่เพราะฉะนั้นแล้วพิธีกรของ vlog วันนี้นะฮะพิเศษสุดๆนะฮะบทบาทใหม่ของเทพจั๊มครับเขาจะเป็นพิธีกร vlog นี้ทั้ง vlog เลยแต่ก็จะไม่ได้ปล่อยเขาเดียวดายจะมีคุณแบบอินฟลูเอนเซอร์รุ่นใหญ่นะครับเดี๋ยวนี้รุ่นใหญ่ราคาแพงเล่นตัวนะครับก็คือน้องแก้วใบใหญ่มารีวิวอาหารอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูกันว่าบรรยากาศงานแต่งของเราสองคนจะเป็นยังไง สนุกแน่นอนครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่จำค่ะเราได้รับหน้าที่มอบหมายจากเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาในวันนี้นะคะ
ให้มาแบบว่าเก็บบรรยากาศในงานทั้งหมด
ใช่งานจัดงานของพี่รัฐกับพี่เมย์อยู่ที่ไหนนะคะ
อยู่โพธาลัยครับผม
อ่าจริงๆคือข้างหน้าเขาเป็นสนามกอล์ฟเนาะใหญ่โต
ครับ
เฮ้ย
อ้าวนี่มัน
บังเอิญมากเลยคุณสองคนเป็นพิธีกรนอกสนามใช่ไหมเขาเรียกภาคสนามของของผมเป็นพิธีกร
ใช่
after party คู่กับคู่หูที่สุดที่รักของผมด้วย
คือ
คุณตรง คุณตรง the editor
แล้วแล้วเอี่ยวอ่ะ
พี่เอี่ยว Tattoo Colour
เพราะ
แจมแค่นี้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวได้ไปเจอพี่เอี่ยวแน่นอนตอน after party ถ่ายคลิปรอดูได้เลย เดี๋ยววันนี้จะพาเดินทัวร์ทั้งหมดว่าเป็นยังไงบอกเลยว่างานแต่งแบบ ยิ่งใหญ่มากสมฐานะหัวหน้าวงสุด
ใช่ใช่หน้าแก๊งเด็กดื้อ ตอนนี้เราก็เดินมาตรงโซนของของชำร่วยนะครับ ตรงที่จุดอวยพรนะครับผมอ่ะเดินมาตรงนี้ก่อนเลย อย่างแรกที่เราจะได้เห็นนะครับ ก็อ่ะมีปากกาสวยๆมีอวยพรมาในรูปแบบนี้
เป็นกระดาษกลมๆ
มาเป็นกระดาษกลมๆง่ายๆ ไม่ซับซ้อนของชำร่วยในงานนี้ก็คือปิกกีตาร์ครับผม
อันนี้ขอโชว์
อ่านี่สวยงามน่าสนใจมากๆนะครับ ก่อนที่จะเดินเข้าไปตรงหน้าจุดที่ backdrop ที่จะถ่ายรูปกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ ก็จะมีอ่าเขาเรียกอะไรนะ เป็น
เป็นพรีเวดดิ้ง
อ่าเป็นพรีเวดดิ้ง
รูปพรีเวดดิ้ง
ในสไตล์ของคุณรัซซี่นะครับ
ใช่ถ่ายที่บ้าน
เป็นอะไรที่ดี เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นบรรยากาศมัน real อ่ะ
เออใช่
มัน real กว่าตากล้องเนี่ยเป็นระดับโลก
ระดับโลกระดับจักรวาล
เก่งแบบทะลุฟ้ามากๆๆเขาเรียกหมีควายทะลุโลก
สุดๆเราให้คะแนนความหล่อของเพื่อนตัวเองหน่อยว่าให้กี่คะแนนดี
โอ้ยทะลุฟ้าไปไกลแล้วเนี่ย
ทะลุฟ้าจริง
เพราะปกติเขาจะไม่ค่อยเนียบขนาดนี้ไงอ่าเขาจะมีความเซอร์มากกว่า วันนี้เขามาแบบเนียบที่สุด
หล่อ
เขาที่เป็นไปได้แล้วล่ะ
สูทขาวกางเกงขาวแบบ cutting เข้าตัวพอดีนะโอ้หล่อหล่อหล่อ
ชื่อค็อกเทลเนี่ยเป็นชื่อน้องหมาของคุณรัซซี่นะครับ
ใช่
ก็จะมีทับทิมน้อยหนาชบาลูกๆสามคน
อันนี้ชื่อว่าทับทิมค่ะ
ขอชิมเลยแล้วกันนะครับ
เป็นไง
ตื่น
จริงเหรอตื่นเลยเหรอ
ผมว่ากินเนี้ยกินกินไปอะเมาไม่รู้ตัว
อร่อยมาก
ทับทิมนี่เมาไม่รู้ตัวแน่นอน
ชบา
อันนี้ชบา
ข้างบนแบบมีสับปะรด
น้องน้องน่าจะเปรี้ยวเหมือนกันนะ
เป็นไง
เหมือนน้องไม่ได้ใส่อ๋อน้องเป็นม็อกเทล
อันนี้ หนูขอจิบนะ
น้องจะ blend blend
อืม
blend blend เนียนๆสวยงามกินสบาย
อันนี้ก็คือเป็น welcome drink สำหรับคนที่ไม่ทานแอลกอฮอล์
ใช่
เขาคิดมาแล้วทุกอย่าง คนกินแอลกอฮอล์ก็มีคนไม่กินแอลกอฮอล์ก็มีก็คือเลิศ
ทานง่าย
แล้วมาถึงค็อกเทลอีกหนึ่งแก้วที่ชื่อว่าน้อยหน่าจ้ะ
น้อยหน่าอันนี้ผมบอกเลยลึกลึกแรง
กินแบบกินเปรี้ยวมาก
มันลึกแรง บอกออกคานคนรีบ
หนูกินหมดสองแก้วนี้ก็คือหนูไม่เป็น
น่าจะล้มแน่
หนูก็คือไปแล้ว
อันนี้
จบตรงนี้
ทับทิมเหมือนเอาไว้เปิดน้อยหน่าเหมือนเอาไว้ทุบชบาเอาไว้ปิด
ยอดไปต่อข้างในจ้ะ
อ่าอ่าแล้วตอนนี้เราเดินเข้ามาข้างในนิดนึงเราจะเจอโซนที่เป็นสติกเกอร์นะครับ
แล้วไม่
อีกแล้ว
เข้ามาข้างในเราก็เจอเขาอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
เขาอยู่ทุกที่เลย
บังเอิญอีกแล้วอ่ะ
พี่เขาก็มารอถ่ายรูปตรงนี้เหมือนกันเพราะว่ามีแบบเป็นซุ้มก็ไม่เชิงก็คือเหมือนเป็น
จะเป็นโซนถ่ายสติกเกอร์
จุดถ่ายรูปเออแบบใครมาก็มามาเช็คอินถ่ายรูปสวยๆมีไฟสวยๆเป็นเป็นรูปเป็นใบๆกลับบ้านไปได้
ใช่
ก็คือเรียกได้ว่ามี activity ทุกส่วนของงานแบบสุด
ๆก็สำหรับบูธถ่ายรูปตรงนี้นะครับทางเจ้าบ่าวนะครับต้องฝากผมมาให้ขอบคุณด้วยนะครับก็คือบูธตู้สติกเกอร์ยันยินเยานะครับตู้สติกเกอร์มหัศจรรย์ถ่ายยังไงก็ออกมาดูดีครับผมตอนนี้เราอยู่จุดที่เป็นจุดพิธีการนะครับ
เรียกว่าเป็นแบบโถงบริเวณหลักที่จัดงานในวันนี้ก็จะแบบมีเวทีมีจอ แอล อี ดี แล้วก็แบบมีเป็นข้างในเขาตกแต่งเป็นแบบโต๊ะยาวแล้วก็มีวางดอกไม้น่ารักมาก
องค์ประกอบหลายๆอย่างแบบ chandelier อะไรพวกนี้ผมว่าสวยงามมาก
เจ้าบ่าวคือแบบเขาแบบช่างเลือกพี่เมย์ก็คือช่างเลือกด้วยก็เลยแบบทุกอย่างออกมาดีมาก
ก็อย่างแรกนะครับก็ต้องขอบคุณทายแบงคอกนะครับดูแลอาหารสถานที่ everything ทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบว่าในงานนี้ก็คือผมว่าดีมาก
โอ้เลอค่ามากคือครบจบทุกแบบ location ก็แบบอยู่แบบกลางเมืองที่แบบเดินทางง่ายลงทางด่วนนิดนึงถึงเลย
ก็ต้องอขอขอบคุณทีมตกแต่งงานแต่งงานนะครับจาก ซี True นะครับผมก็คือองค์ประกอบหลายๆอย่างที่เราเห็นกันในงานนี้เป็นทีมงานนี้นะครับจัดมาผมถือว่าดีมากครับผม <coughs> การอวยพรสวยๆนะครับจากร้านมานิตาครับผม
การน่ารักมากก็คือตอนนี้นะคะเราเห็นแบบภาพรวมบรรยากาศทั้งหมดภายในงานแล้วต่อไปจะพาไปดูว่าเฮ้ยในงานมีอะไรกินบ้างแก้วไปใหญ่กินอะไรวันนี้ที่งานแต่งพี่รัฐไปเลยงงมากอาหารในงานพี่รัฐเนี่ยแบ่งออกเป็นสามส่วนซึ่งงงมากแกมันเยอะไปไหมเดี๋ยวจะพาไปดูแบบในโซนนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอกที่เป็นโซนเย็นอีกทีนึงแล้วก็จะมีข้างนอกที่เป็น outdoor อีกทีนึงนะคะโต๊ะแรกจะเป็นพับหมูแดงแล้วคือเขาใส่ตู้อุ่นร้อนไว้เลยนะเว้ย หืมกรอบมากอร่อย อันนี้คือไก่คาราเกะค่ะกูดูเหมือนคนตากาเหมือนกันนะจริงๆอันนี้คือเพื่อพี่รัฐน้องไม่ได้อยากกินเท่าไหร่นะจริงๆแล้วอ่ะ อืมไก่นุ่มไปดอกกุ้งผัดต้นกระเทียมแกกุ้งเป็นแบบเหมือนหน้าตาเหมือนกุ้งเด้งๆอ่ะ อันนี้อร่อย เดี๋ยวได้ข้าวเลยเมื่อกี้กินไปหนึ่งสองสามแล้วก็มีเฟรนช์ฟรายอย่างหนึ่งเราจะไม่ชิมแต่ว่าเดี๋ยวเราจะขยับไปห้องเย็นที่อยู่ติดๆกันไปดูเลย และตรงนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะคะที่อยู่ข้างๆห้องโถงจัดงานเรามาเริ่มกันที่อย่างแรกก่อนแซลมอนรมควันม้วนอันนี้คือพลากุ้งค่ะอกเป็ดรมควันผัดเมล็ดมะม่วงหิมพานต์จ้าสามชิ้นในคำเดียวไม่ได้อยากทำอะไรแบบนี้แต่ว่าเพื่อพี่รัฐก็เลยต้องทำนะ หืม อร่อยมากเขามีซูชิด้วยแกเวอร์มากงงปะอันนี้น่าจะเป็นมะม่วงพุดดิ้ง
เคยกินอะไรเงียบแล้วไม่บอกไม่บอกคนอื่นไหมเคยกินแบบเฮ้ยวันนี้กูอยากกินแบบเงียบๆอ่ะเคยกินเลยไหมแบบไม่ต้องถ่าย
กินเลยก็หนูกินข้าวมาจากบ้านเลยวันนี้หนูกะว่าหนูมาถึงหนูกินเหล้าเลยแต่หนูทำไม่ได้ไงเพราะหนูมีหน้าที่ต้องทำ
พี่ก็เหมือนกันพี่ไม่กินเหล้าเลยนะ
แล้ว
ใส่ค็อกเทลอย่างเดียวเลย
ค็อกเทลข้างหน้าอร่อยมากพี่ดิมกินยัง
เอ้ยยังไม่กินเลย
อร่อยมาก อร่อยมาก กินหมดเลยแล้วกัน โซนตรงนี้จะเป็นแบบอาหารแบบจานหลักทุกคน เนี่ยอ่ะดูอย่างนี้ ตรงนี้อย่างที่พี่จำไม่อยู่คือหมูย่าง
ใช่เป็นหมูย่างอร่อยมาก
อร่อยสุดๆ ตรงนี้คือเขาบอกว่าหมูย่างคือ recommend บ่าวสาวคือคัดเมนูอาหารมาอย่างดีของโพธาลัย ซึ่งก็คือมีลูกชิ้นปิ้งข้าวมันไก่ที่พี่เอี่ยวการันตีว่าอร่อยมาก แล้วก็มีก๋วยจั๊บแล้วก็มีติ่มซำ
แต่จุดที่สำคัญที่สุดคือ แอลกอฮอล์
ตรงนี้มีซุ้มเครื่องดื่มที่แบบมีทุกอย่าง ต้องขอบคุณเลิฟอีที่อภิธนาการเครื่องดื่มให้พี่รัฐมีทุกอย่าง คือเลิศเวอร์สุด
เออคุณไม่แกล้งหรอกคุณไม่ใช่จิมนึกออกไหม
ๆระแวงหมูย่างอร่อยจริง เป็นกับแกล้มทันดี ภาพรวมของอาหารและเครื่องดื่มในงานนี้บอกเลยว่าเยี่ยมยอด very good สุดยอดเลอค่าอภินิหารสุดๆมึงเสียงข้างในมีเสียงดนตรีอ่ะเกิดอะไรขึ้นเลยดิฉันไปแล้วนะคะ ฝากแก้วใบใหญ่ไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย
อ่าทันทีที่ได้รับไมค์ต่อนะครับ
ครับ
ก็มาเจอพี่โอ๊ตปราโมทย์ครับผม
อ่ะพูดพูดจริงนะ
ครับผม
นี่เป็นงานแต่งแรก ๆ ในรอบ สองสาม ปีเลย ที่รู้สึกกลัวขนาดนี้
ทำไมครับ
เพราะว่า line up ผู้เล่นด้านในแม่งน่ากลัวมาก วงซิลพากินสัน บวก Tattoo Colour ไปอีก วงมาอีก ไอ้เหี้ยน่ากลัวหมด คุณเอาคนแบบนี้มารวมกันได้ยังไงเนี่ย
ก็มี ruzzy เป็นศูนย์รวมไงพี่
อย่างน้อยก็คือเกรงใจกฎหมายบ้านกฎหมายเมืองบ้างเนอะเกรงใจตำรวจบ้างเอาคนแบบนี้มารวมกัน
พี่โอ๊ตอยากให้เพลงอะไรกับ ruzzy ครับในวันนี้ครับผม
เพลงทาสพาราดอกครับ
ทำไมอะครับ
ผมเคยเห็นคุณแม็กเจนมานะร้องเพลงนี้ในงานแต่งของพี่บอยพีซเมเกอร์
ครับ
แล้วผมรู้สึกว่ามันพาเรา beyond ไปถึงจุดที่วันนี้ที่คุณแต่งงาน คุณไม่ใช่ผัว แต่คุณเป็นทาสความรักของเขา
อ๋อ
มันต้องดูแลกันไป
สวยงาม
ผมรู้สึกว่าเฮ้ย
ครับผม
ทาสมันมัน
เฮ้ย
มันน่ารักดี
วงดิพาคินสันครับผม โอ้หน้าตาไอ้การหน้าตาคุณคุณว่ะอยากให้เพลงสักเพลงให้กับคุณรัซซี่ในวันนี้หน่อยครับ
เพลงรักยังคงไม่พอแล้วของพวกเราเองก็คือจะมีกันและกันตลอดไปเลย
ให้คุณโตครับอวยพรให้กับคุณรัซซี่หน่อยครับผม
คุณโตอวยคม
ครับ
ก็ขอให้คุณรัซซี่กับเจ้าสาวนะครับมีความสุขสมหวังในชีวิตนะครับแล้วก็อยู่กันยั่งยืนยืนนานแล้วก็มีลูกเร็วๆนะครับเพราะว่าการมีลูกชีวิตเราจะเปลี่ยนทันที
จริงๆหนึ่งคนว่าสนุกแล้วสองคนก็สนุกไปใหญ่แต่ผมมีสี่คน
โอ้ baby ก็ยังไงก็มีความสุขมีความสุขมากๆครับมีความสุขมากจากพวกเราเดอะบาร์กินสันนะครับ
และนี่คือเกมของเรา
อยากให้เพลงอะไรกับคุณรัซซี่ครับผม
สบายๆของพี่เบิร์ดครับถูกใจก็คบกันไป
เพราะว่าบรรยากาศงานเป็นแบบสบายๆจริงรู้สึกชิลรู้สึกเป็นกันเอง
ฝากอะไรให้กับคุณรัซซี่ในวันนี้หน่อยครับผม
ก็ขอให้พี่เบเดย์ทั้งพี่เมย์แล้วก็ขออวยพรให้พี่เมย์พี่รัฐเนี่ยมีความสุขมากๆนะครับ
เช่นกันครับมีปัญหาอุปสรรคอะไรก็ขอให้ปรึกษากันแล้วก็ฝ่ามันไปได้
มีความสุขมากขึ้นมากขึ้นไปครับหลังแต่งงานครับ
ครับ
ยินดีด้วยครับ
คุณวิกดีเจอราดนะครับผมสวัสดีครับเป็นไงบ้างครับตอนนี้ก่อนเนี้ผมเห็นแวบๆว่าแบบคุณอะเดินไปกับเพื่อน
เพื่อนพี่ friendly นะครับ
ผมเฮ้ยเพื่อนผม friendly มาก friendly กับทุกคน
ใช่แล้วไม่ใช่แค่นั้นมอบความ friendly ให้ทุกคนด้วย
โอ้ยถ้าสมมุติคุณจะมีงานแต่งงานขึ้นมา
ครับ
คุณอยากจัดธีมอะไร
รองเท้าแตะเสื้อยืด
เฮ้ยผมรอไปงานแต่งคุณเลยนะถ้าคุณจะจัดอย่างนั้น
มาเลยพี่ชิวๆครับผม
อวยพรให้กับคู่บ่าวสาวในค่ำคืนนี้หน่อยครับผม
ขอให้เอ่อพี่ MALIMAY และพี่ ruzzy นะครับมีความสุขมากๆนะครับผมอยากให้แบบว่าทุกๆคนนะครับดูความรักครั้งนี้ของพี่ๆเป็นตัวอย่างนะครับว่ามันค่อยๆเบ่งบานเหมือนดอกไม้ที่งดงามแค่ไหนนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับพวกเราครับ
โอ้โห
ถ้าเป็นถ้าเป็นงานแต่งของพวกเราจะเป็นยังไงใช่ไหมครับถ้าเป็นผมผมไม่แต่งครับ
ทุกคนจะถอดเสื้อผ้าหมดกลับไปเกิดใหม่ Everybody virgin
เป็นทุกคนใส่เสื้อสีขาวหมดครับ
กินเจกินเจกินเจ
กินเจใส่กางเกงไหมครับ
ไม่ไม่ใส่ไม่ใส่
ขอให้ ruzzy แล้วก็พี่เมย์มีความสุขมากๆเหมือนทุกๆช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ผมเห็นเขามีความสุขด้วยกันอยู่แล้วก็ดีใจกับทั้งคู่ด้วยแล้วก็มีความสุขมากๆครับ
วงเซลโอ้ยล่าสุดตอนฟิลล็อกบ้านเนี่ย
เป็นไง
สุด
มีคนเดียวเท่านั้นแหละที่สุดเกิน
ไอ้เดี๋ยวก่อนคิดยังไงกับการที่ผมเป็นพิธีกรในวันนี้
มันเป็นเรื่อง
ตัดผ่านหน้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนชัดตรง
พอจัมมาทำเป็นอยู่เนี้ยดีกว่าคนอื่นอีก
คนอื่นในที่นี้หมายถึงวงแทททูเหรอ
พวกเราอ่ะ
พี่ศิลาครับอยากฝากอะไรให้กับคุณรัซซี่และคุณคุณ MALIMAY
อยากจะบอกทั้งสองคนนะครับว่า
ว่า
อย่ารีบมีลูก
อย่าไม่ได้พูด
ขอให้มีความสุขมากๆนะครับก็รออุ้มหลานนะครับทั้งเมย์และรัตซี่
ครับ ครับผมปันปันยียีครับผม
สวัสดีค่ะ
ปันปันคิดว่าถ้าจะออกแบบงานแต่งงานขึ้นมาสักงานหนึ่งอะอยากมีอะไรบ้างไหมที่เป็นพิเศษอะไรเงี้ย
จะโหนตัวเป็นสลิงค่ะ
โหนตัวเป็นสลิงเปิดตัว
แล้วก็ว่ายน้ำต่อ
โอ้ว่ายน้ำด้วยอยากอวยพรอะไรให้กับคู่บ่าวสาวในค่ำคืนนี้ครับผม
ก็อยากอวยพรให้พี่รัฐกับพี่เมย์นะคะแบบว่ามีความสุขในทุกวันค่ะแล้วก็ดูแลกันไปนานๆค่ะได้ ใช้ชีวิตกันอย่างเต็มที่แล้วก็อยู่ด้วยกันไปนานๆค่ะ
เดี๋ยวมึงรู้ รู้ว่าชีวิตจริงคืออะไรเหมือนคล้ายๆกับว่าเราก็ต้องมีการจัดการอะไรมากขึ้นเลยครับก็อาจจะไม่ได้แบบออกมาสนุกอะไรได้มากกว่าเหมือนแต่ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆพี่รัฐเป็นคนบริหารดีอยู่แล้วทุกเรื่องเลยก็คิดว่า เรื่องนี้คือเขาเจ๋งอยู่แล้วฮะพี่แชมป์นะ
อ่าก็อย่างรัฐก็ดูเป็นผู้ชายอบอุ่นครับก็แบ่งความรักก็ขอให้มีความสุขครับ
โดยริชมันทอยตัวแทนแล้วก็ขอให้แบบว่ามีความสุขมากๆครับก็ขอให้มีความสุขในชีวิตคู่ครับ
และแล้วผมก็มาเจอกับเพื่อนรักของคุณรัสซี่เลยครับคุณบิวเลมอน
สวัสดีครับคุณจ้ำเป็นไง
สวัสดีครับ
ทั้งชุดนี่แพงกว่างานทั้งงานที่จัดวันนี้ ผมมอบชื่อเพลงที่ชื่อว่าเธอเก่งให้พี่เมย์แล้วกันครับคุณคือคนเก่งที่สุดในโลกไม่มีใครเก่งกว่าพี่เมย์อีกแล้วแล้วก็ขอบคุณพี่เมย์มากที่ ดูแลคุณรัฐและให้คุณรัฐฝากชีวิตไว้ด้วยถ้าไม่ใช่พี่เมย์กูก็ไม่รู้จะมีใครแล้ว
ครับผมตอนนี้ก็งานพิธีการก็จบไปแล้ว งานปาร์ตี้ก็เริ่มไปสักระยะแล้วนะฮะตอนนี้มันสี่ทุ่มกว่าเนาะไม่รู้เหมือนกันคลิปนี้จะ landing ยังไงเพราะว่าพิธีกรก็หน้าแดงเท่าสูตรแม่งแล้วพี่ดิมก็ไปแล้วลิ้นแข็งแต่แรกแล้วพี่จั๊มก็น่าจะไปแล้วเหมือนกันใช่ไหมครับเจ้าสาว มีความสุขไหมครับ
มีความสุขมากค่ะ
ผมขอปิดคลิปอย่างนี้แล้วกันว่าวันนี้มีความสุขมากขอบคุณทุกคนที่มานะครับแล้วก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเพราะวันนี้ผมมีความสุขมากก็เลยอยากจะส่งต่อความสุขให้นะครับหลังจากนี้ตอนนี้ อี ดี ซี เล่นอยู่เนาะคงจะแจมกันยาวๆแล้วครับเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศแล้วกันแล้วดูว่าแต่ละคนจะเป็นยังไงบ้างนะครับไปดูกันวันนี้ก็ผมก็กับเจ้าสาวพี่เมย์ก็ดูแลตัวเองสนุกเต็มที่นะครับ เราสองคนมีความสุขมากครับขอบคุณครับ
ไม่ต้องการใครเข้าใจ